กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ กลับมาพบกับคุณครูนะคะ ในเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีสีอะไรเอ่ย เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ สีส้มนั่นเองนะคะ วันพฤหัสบดีสีส้มนะคะ ใกล้ๆจะวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะ จำได้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องอะไรเอ่ย อ่าเราเรียนเรื่องผักผลไม้นั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกับลักษณะรูปร่างของผลไม้นะคะ ผลไม้เนี่ยมีหลายอย่างเลย เมื่อวานเราดูคลิปกันไปแล้ว วันนี้นะคะคุณครูก็เตรียมคลิปวิดีโอไว้สำหรับเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆไปดูว่า ผลไม้แต่ละอย่างเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยของผลไม้ เนื่องจากสถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นเลย คุณครูอยากให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไม่ว่าเด็กๆจะออกไปไหนอย่าลืมใส่แมส พกเจลล้างมือ และล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆ ผลไม้เป็นผลผลิตจากพืช มีอยู่หลากหลายชนิด มีรูปร่างและลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะเด็กๆ ผลไม้มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากมายเลยนะคะ อ่า นี่คือสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย อ่า สตรอเบอรี่มีลักษณะเป็นผลทรงกลมรี คล้ายๆรูปหัวใจเลยนะคะ ตรงขั้วมีกลีบสีเขียว เปลือกมีเมล็ดเล็กๆเกาะอยู่ เมื่อยังไม่สุกจะมีสีขาว แต่เมื่อสุกแล้วจะมีสีแดงอมส้ม เด็กๆรู้ไหมคะว่านี่คืออะไร อ่า นี่คือส้ม ส้มเป็นผลกลม ผิวเรียบ มีทั้งสีส้มและสีเขียวอมส้มนะคะเด็กๆ เนื้อของส้ม เมื่อผ่าออกมาแล้ว ด้านในจะเป็นกลีบๆ เป็นชิ้นๆนะคะเด็กๆ แล้วจะมีเม็ดอยู่ข้างในนะคะ เม็ดเล็กๆ เวลาที่เด็กรับประทาน เด็กๆอย่าลืมเอาเม็ดส้มออกก่อนนะคะ ต่อไปเป็นอะไรคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย สีแดงๆ มีขนด้วย อ่า นี่คือเงาะใช่ไหมคะ เด็กๆเคยทานไหมคะเงาะ มีใครรู้จักเงาะบ้างเอ่ย อ่า เงาะจะมีลักษณะเป็นผลกลมๆ ผิวจะมีขนๆออกมานะคะ เนื้อด้านในจะเป็นสีขาว จะมีเมล็ดอยู่ตรงกลางใหญ่ๆหน่อย เวลาที่เด็กรับประทาน เด็กๆต้องเอาเมล็ดออกนะคะ แล้วค่อยรับประทาน ไม่อย่างนั้น ถ้าเด็กๆกลืนเมล็ดลงไปอาจจะทำให้ติดคอได้นะคะเด็กๆ อ่า ต่อไปเป็นสับปะรด สับปะรดมีตารอบตัวรอบตัว ใช่ไหมคะเด็กๆ <laughs> สับปะรดมีลักษณะเป็นทรงกระบอก มีเปลือกแข็ง มีตารอบผล แล้วก็มีกลุ่มใบเล็กๆที่ปลายผลนะคะเด็กๆ เมื่อผ่าออกมาแล้วเนื้อด้านในจะเป็นสีเหลือง อ่า องุ่นนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย องุ่นมีสีอะไรบ้างนะ อ่า องุ่นมีสีเขียวนะคะเด็กๆ มีสีม่วง แล้วก็มีสีม่วงอมแดงๆนะคะ องุ่นก็จะเป็นพวงๆใช่ไหมคะเด็กๆ ผลย่อยขององุ่นมีลักษณะเป็นรูปทรงกลม หรือกลมรีเหมือนรูป เหมือนรูปไข่อะค่ะเด็กๆ อ่า เมื่อผ่าออกมาแล้วก็จะมีเมล็ดภายใน ผลประมาณ หนึ่งถึงสาม เมล็ดนะคะเด็กๆ อ่า ต่อไปเป็นกีวีนั่นเอง ผลมีลักษณะเป็นทรงกระบอกหรือทรงรีคล้ายๆรูปไข่เลยค่ะเด็กๆ เปลือกของผลมีสีน้ำตาลอ่อน มีขนเล็กๆปกคลุมอยู่ทั่วผลเลยนะคะ เนื้อภายในจะเป็นสีเขียวใสๆ อ่า ต่อไปเป็นอะไรคะเด็กๆ มีใครรู้จักไหมเอ่ย สีเหลืองๆ อ่า นี่คือกล้วยนั่นเอง กล้วยมีลักษณะยาวรี มีผิวเรียบ มีสีเขียว เมื่อสุกจะเป็นสีเหลืองนะคะเด็กๆ เนื้อด้านในจะมีสีเหลืองนะคะ อ่า ต่อไปเป็น ผลกลมๆ สีเขียวๆ มีลาย เมื่อผ่าออกมาแล้วจะมีสีแดง มีเม็ดเม็ด เด็กๆรู้ไหมคะว่านี่คืออะไร อ่า นี่คือแตงโมนั่นเอง แตงโมมีลักษณะเป็นผลกลม ผิวเรียบ เมื่อผ่าออกมาแล้ว ด้านในจะเป็นสีแดง และจะมีเมล็ดอยู่ด้านในนะคะ เป็นเมล็ดสีดำ เวลาที่เด็กๆจะรับประทาน เด็กๆต้องเอาเมล็ดออกก่อนนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะไปติดคอ อ่า ต่อไปเป็นแก้วมังกรนะคะเด็กๆ ผลเป็นทรงรี ผิวของผลมีกลีบติดอยู่คล้ายๆเกล็ดเลยค่ะ เมื่อสุกจะมีสีชมพูเข้มนะคะเด็กๆ เนื้อด้านใน มีสีขาวหรือสีแดง มีเมล็ดสีดำๆกระจายอยู่ทั่วผลเลยนะคะเด็กๆ อ่า ต่อไปเป็นอะไรคะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล จะมีสองสี มีสีแดง และสีเขียวนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย อ่า ลักษณะของแอปเปิลนะคะ ก็จะเป็นผลกลม มีผิวเรียบ เมื่อผ่าออกมาจากด้านใน ก็จะเป็น สีเหลืองหรือสีครีม จะมีเม็ดอยู่ด้านในนะคะ เมล็ดจะเป็นสีดำนะคะ เด็กๆ เวลาที่เด็กๆจะรับประทาน เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ผ่าเอาแกนหรือเมล็ดออกก่อนนะคะ มะพร้าว มะพร้าวมีรูปทรงเป็นทรงกลมรี มีผิวเรียบ ผลอ่อนมีสีเขียว แต่พอแก่แล้วนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาล เมื่อผ่าออกมาก็จะเจอน้ำของมะพร้าวใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็เนื้อมะพร้าวก็จะมีสีขาว
อ่าเราไปดูคลิปวิดีโอกันมาแล้วนะคะ เด็กๆพอจะรู้จักหรือเปล่านะว่าผลไม้นะคะมีอะไรบ้างนะ อย่างตัวอย่างก็เช่นส้มใช่ไหมคะ สตรอเบอรี่นะคะ รูปร่างลักษณะก็ไม่เหมือนกันนะคะ สีก็แตกต่างกันไปนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะ เรามาดูการบ้านของเราบ้างนะคะ การบ้านของเรายังเป็นเล่มนี้อยู่นะคะ เด็กๆมีแบบฝึกทักษะชีวิตนะคะ เด็กๆต้องทำนะคะ เล่มนี้นะคะอ่าเรามาดูการบ้านของเรากันนะคะ เด็กๆเอาละค่ะ วันนี้การบ้านของเราก็เรื่องการดูแลอวัยวะต่างๆนั่นเองนะคะ เราเรียนเรื่องนี้ผ่านไปแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้ขีดเครื่องหมายถูกแต่เด็กๆขีดไม่ได้ใช่ไหมคะ เปลี่ยนเป็นระบายสีก็ได้ค่ะ ถ้าเด็กๆดูว่าอันไหนที่ เอ่อเป็นการดูแลรักษาอวัยวะของเรา อย่างเช่น เวลาเราเดินตากแดดใช่ไหมคะ เราต้องพกอะไรเอ่ย พกร่มนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆทำได้นะคะ หรือถูกต้องคิดว่าถูกต้องใช่ไหมคะ เด็กๆระบายสีลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็ถ้าเกิดเวลาเด็กๆอ่านหนังสือใช่ไหมคะ เด็กๆต้องอ่านในเวลากลางอะไรเอ่ย เด็กๆอ่านเวลากลางอะไรคะ กลางวันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ถูกต้องใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเห็นว่ามีพระอาทิตย์ใช่ไหมเอ่ย อ่า ทีนี้อ่ะมาดูข้อต่อไปอ่ะมาดูข้อต่อไปนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเขาเปิดเพลงเสียงอะไร เสียงดังมากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆฟังเพลงเสียงดังได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะว่าแก้วหูจะแตกนั่นเองนะคะ แก้วหูจะเสื่อมสภาพนะคะ เด็กๆอันนี้ไม่ควรทำเราก็ไม่ต้องระบายสีนะคะ เด็กๆดูนะคะ ทีนี้ เหลืออีกสองข้อเด็กๆไปคิดเองนะคะ คิดเองนะคะ เด็กๆของคุณครูเก่งนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องทำได้แน่ๆเลย มองจากรูปภาพแล้วเด็กๆต้องทำได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฝากการบ้านนะคะ เอ่อ เด็กๆคนไหนนะคะ ที่ทำการบ้านเสร็จแล้ว รบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยส่งการบ้านนะคะ ถ่ายรูปส่งการบ้านให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ